เจ๊ เจ๊พร้อมยัง
พร้อม
วิ่งค่ะวิ่ง เย้เย้เย้ สวัสดีฮาโกดาเตะ วันนี้อากาศ เป็นแบบเนี้ยเป็น snow หมดเลยจ้ะ อยู่กับไกด์แต่ว่าไกด์ไม่ว่างตอนนี้เราก็แบบแอบมาเดินสวยๆคนเดียว เห็นไหมบรรยากาศ อันนี้ท่าเรือนะเจ๊
ไม่ใช่ท่าเรืออยู่ทางนู้นเออตรงนี้อยู่บริเวณท่าเรือ ด้านหลังของอาคารนี้คือท่าเรือนะคะ
มันมีความสำคัญยังไงอะในประวัติศาสตร์อะ
ค่ะบริเวณท่าเรือนี้นะคะก็เป็นจุดที่ ชาวญี่ปุ่นนะคะ มีการเปิดการค้ากับต่างชาตินะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในห้าท่าที่สำคัญที่โดน
อืม
อเมริกันบังคับให้เซ็นสนธิสัญญาคานากาวะนะคะ ที่เมืองอุรากะนะ
มันหนาวทั้งปีอย่างงี้ป่ะเจ๊
ที่นี่ไม่หนาวทั้งปีค่ะ
อ๋อนี่เฉพาะช่วงนี้นะ
ช่วงนี้คือช่วงฤดูหนาวและถือว่าเดือนกุมภาเป็นช่วงที่พีคที่สุดค่ะ
เลิศ ที่นี่คือบรรยากาศของอาโกดาเตะในฤดูกาลนี้นะจ๊ะกุมภาจ้ะ
อ้าวเจอลุงอุตส่าห์จะหลบมุม Hello ฮากอดาเตะ ตอนนี้หนาวมากดูสิคะ
ไม่ไม่ได้ถ่ายเจ๊
อ้าวดอก
<laughs> เจ๊อยู่ไหนอะ